จั๊กจั่นร้องไห้เสียงสั่นตอนที่หนุ่มกรรชัยโทรหาในคลับเฮ้าส์ กลายมาเป็นมหากาพย์จริงๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของจั๊กจั่น อคัมย์สิริซึ่งเมื่อคืนนี้ในคลับเฮ้าส์ได้มีการเปิดห้องร้อนคุยกันถึงเรื่องนี้โดยมีหนุ่มกรรชัยบุ๋มปนัดดาทนายนิด้าและดาราอีกหลายคนที่เข้าไปร่วมฟังนะครับจนทำให้ห้องเต็มอย่างรวดเร็วซึ่งนอกจากประเด็นที่ทุกคนคิดว่าเรื่องโลกหลายใบน่าจะถูกแต่งขึ้นมาจากคนที่อ้างว่ารักและห่วงอย่างอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นเองแล้วซึ่งทั้งบุ๋มปนัดดานะครับที่ยอมรับว่าโดนแกงและขอโทษจั๊กจั่นที่นำเสนอข่าวออกไปก่อนหน้านี้ซึ่งงานนี้มีแต่คนสงสารจั๊กจั่นที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวและต้องมาเจอเรื่องแบบนี้รวมถึงช่วงที่หนุ่มกรรชัยต่อสายตรงโทรหาจั๊กจั่นซึ่งจั๊กจั่นเองได้พูดเสียงสั่นเครือว่าจั่นเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะแต่งงานกำลังจะมีความสุขเป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาแล้วแต่วันนี้เรื่องนี้กลับมาอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชีวิตจั่นพอใคร search ชื่อจั๊กจั่นก็จะมีเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างน้อยคนที่ทำก็ควรจะออกมาขอโทษบ้างและในตอนที่คุณปุ๊กคนดังในโลกโซเชียลนะครับที่เป็นคนเปิดห้องนั้นได้อวยพรให้จั๊กจั่นมีความสุขในชีวิตแต่งงานซึ่งต่อมาจั๊กจั่นได้เล่าให้จ๋าสีตาวีเพื่อนของเธอฟังว่าที่ร้องไห้เพราะตื้นตันใจที่คุณปุ๊กพูดแทนเธอทุกอย่างนั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอฟังบทสรุปตอนจบอีกต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นและแน่นอนว่าทุกคนต่างก็ส่งให้กำลังใจให้มากที่สุดในเรื่องนี้ซึ่งก็คือจั๊กจั่นที่ต้องมาเจอเรื่องนี้ทั้งที่กำลังจะมีความสุขในวันแต่งงานนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปข่าวนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ